ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตทุเรียนนะฮะ ต้นที่เราทำการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็มี มะละกอนะฮะเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ รู้สึกว่าจะ โตเร็วมากนะครับ แค่ สามสี่ เดือนนะฮะ สูงประมาณเกือบเกือบสามเมตรแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดการออกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แต่ ทองอุไรนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงแทน นะครับ ตอนนี้ดูลักษณะรากเขาน่าจะทำการ รบกวนทุเรียนเราแล้วนะฮะแล้วก็มีต้นเล็กนะครับ แตกยอดออกมาสวยงามนะครับ ก็จะมีอาการใบจุดๆอยู่บ้างในช่วง ผ่านฝนมาแล้วก็เข้าหนาวนะฮะ ผมก็ใช้แสลมช่วยในการบัง ลมนะครับ ใบที่เสียหายก็จะเป็นนี่ฮะถูกลมพัด นะฮะแล้วก็มาทำการแต่ง แต่งกิ่งออกบ้างนะครับ ให้มันโล่งๆให้มันโปร่งนะครับ เพื่อป้องกันการปะทะของลมด้วย นะครับ อันนี้ เป็นทุเรียนที่เราใส่ปุ๋ยคอกนะครับด้านข้างจะมีตัวปุ๋ยคอกแล้วก็เอาฟางกบ นะครับ แล้วก็ราดไตรโคเดอร์มาไว้ นะฮะก็มี ใบที่สวยงามนะครับ ก็ น่าจะอีกไม่นานนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะแก่นะครับ ก็แก่แล้วก็คงจะต้องอ่ามา ใช้ฮอร์โมนเร่งนะครับ เพื่อการแตกใบอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่าก็ถือว่าน่าจะรอดแล้วใน ช่วงฝนแล้วก็ รอดูในช่วงหน้าแล้งนะครับ ว่าน้ำเราจะ เพียงพอไหมนะครับ ทุกปีก็ไม่พอนะครับ มันจะหมด นะฮะดูน้ำ นะฮะ อ่า ก็ภาวนาขอให้มันพอนะครับ ไม่พอเราก็คงจะลำบากนะครับ อ่าก็ มีไตรโคโดมานะครับ ใส่ในขวดนี่แหละเอามาราดทิ้งไว้ตลอดนะครับ ดูใบก็อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อ่าเมื่อเรา ใช้ยาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ วิธีการใช้แล้วก็ปริมาณระยะเวลาในการใช้ก็มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาที่ดี นะฮะ อ่านี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ได้ปีกว่าๆก็เอานะครับ เพราะว่าเราสเปซสปะ มาหลายรอบนะฮะ อ่า พอมาใช้แล้วเราพอจะรู้วิธีบ้างแล้วนะครับ รู้ตัวยาบ้างก็น่าจะโอเค เรื่องของการใส่ปุ๋ยเราก็จะลดปริมาณลงนะฮะก็คือ อ่าจะใช้เป็น น้ำหมักแทนมากกว่านะครับ แต่ก็คือพืชก็ขาดไม่ได้ ระยะเวลาคือหนึ่งเดือนอ่าเอามาใส่รอบๆสองพุ่ม ประมาณสักสองกำมือ สองสามกำมือนะครับ โรยๆไว้ นะฮะ แต่ก็คือจะ ผมจะใช้การละลายน้ำมากกว่านะครับ ก็คือน้ำมันจะซึมได้ดี แต่ถ้าเป็น รูปแบบของเม็ดเนี่ยคือมัน การกระจายมันจะไม่ค่อยทั่วเหมือนเหมือนเราละลายน้ำแล้วก็ลดนะฮะ บางทีรากมันออกไปทิศทางหนึ่ง อ่าเพราะว่าเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ รากออกไปทิศทางหนึ่งเราก็ต้องอ่า เราก็ต้อง ใช้การละลายจะได้ทั่วทั่วแล้วก็จะถึงรากของมันจริงๆนะครับ อ่าถ้าถ้าใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ไม่ถึงก็จะเกิดการสะสมที่ดินนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะดินเค็มได้นะฮะ อ่า ก็ไม่ทิ้งไตรโคเดอร์มาเหมือนเดิมนะฮะก็เอามาราดไว้นะครับ ดูมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะครับ ต้นนี้ก็จะแตกยอดเป็นครั้งที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวมะละกอ ต้องดูอ่าผลงานก่อนว่าทำให้กระทบ อะไรหรือเปล่านะครับแต่น่าจะ คงเอาไว้ไม่ได้นะฮะต้องเอาออก เดี๋ยวให้ทองอุไรเป็นพืชพี่เลี้ยงแทนนะครับ อีกประมาณก็จะถึงหน้า อ่าหน้าร้อนก็คงจะสองสามเดือนน่าจะ ทองอุไรน่าจะโตได้เร็ว นะครับ อ่ามะละกอนี่คงถ้า ใหญ่เกินไปรากของเขาก็คงจะแบบ มันจะชอนชัยลงไปลึกเกินมากเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราต้องอ่ามาพิสูจน์ดูอีกทีว่า อ่ามะละกอมีผลกระทบกับต้นทุเรียนเราหรือเปล่านะครับในระยะชิดแบบนี้นะฮะแต่ถ้าอยู่ห่างๆอ่าก็คงจะไม่ไม่มีปัญหาแต่พื้นที่ของเราจำกัดก็คือจะอยู่แค่ บริเวณส่วนนี้นะครับไม่ไม่เหมือนสวนทั่วไป นะครับก็เลยได้มาปลูกลองๆชิดๆดู นึกว่าจะให้มันทันหน้าแล้งพอเสร็จหน้าแล้งเราจะตัดทิ้งแล้วก็ พอถึงเข้าหน้าฝน มันก็จะพอดีกันแต่ปรากฏว่ามะละกอโตเร็วกว่าอีกนะครับ อ่า ก็ คงต้องดูมันต่อไปอีกนะครับเรื่อยๆ อ่า ก็เป็นหมอนทองอีกต้นหนึ่งนะฮะที่ยังรอดนะครับเป็นต้นคู่อีกต้นหนึ่งมองเท่งไป นะครับก็มาปลูกแซมน่าจะ ทันกันได้นะครับตรงนี้เป็นดินเหนียวนะฮะดินก้นบ่อขึ้นมาก็เหนียวนี่แหละนะฮะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีข้อเสนอแนะนำยังไงก็ ติชมได้นะครับสวัสดีครับผม